Vision M4 เปล่าสิ้น เอ้ย สิ้นเชิงเอ้ยคุย สวัสดีครับผม PTY Replay ที่ดีทีวีผมแม่บ้าคนเป็นเช่นเคยนะ วันนี้อยู่เกม Crisis Action นะผม ก็ปืนที่ได้ขอกันมานะครับ มาดูสไนก่อนดูสไนอะไรเอ้ยไม่ดู โอเคนะครับเรามาอยู่กับปืนที่น้องๆ มีคนหนึ่งได้ ตื้อผมมากเลยนะครับตื้อมากๆเลยนะว่าพี่ครับขอคลิปหน้าปืนนี้คลิปหน้าปืนนี้ประมาณนั้นนะ ปืนนี้นะผมปืนนี้ที่เขาขอมานะ Vision M4 นะ A1 นะครับผม ก็ปืนนี้ดีไหมนะปืนนี้ดีนะครับ ทั้งการลั่นแล้วก็ทุกอย่างเนี่ย ก็ถือเรียกว่าก็คือเป็นปืน เป็นแนวทางเลยแหละ ก็คือเป็นปืนแนวทางอะไรครับ แล้วก็มีแบบว่าเขาเรียก คือมันเป็นแนวทางได้ครับผมโอเคเดี๋ยวสเปคตัวปืนนะครับมารู้กัน ของผมเป็น ของเวล6นะผมเป็นอัพมาถึงตอนเวล6ครับเพราะปืนนี้ก็ ผมเล่นบ่อยมานะครับนานๆทีก็ได้จับนะครับนานๆทีจะจับมาเล่นนะครับแบบมานานทีมันเบื่อเงี้ยก็เล่นเอามาเล่นประมาณนั้นแหละ พลังโจมตีนะครับ23นะครับแล้วก็ความเร็วในการยิง109นะครับโอ้โหโคตรเร็ว นะครับถ้ามันลั่นประมาณลั่น100เนี่ยก็ถือว่าเร็วแล้วนะครับแล้วก็ ระดับความแม่นยำนะ65นะถือว่าน้อยไป สำหรับ M4 ตัวนี้65เนี่ยน้อยไปประมาณสัก70เนี่ยกำลังดีเลยกำลังนิ่งๆเลย แต่และไรเฟิลจู่โจมอันเนี้ย MCA1 เนี่ยมันไม่ใช่ SMG ไงมันเป็นไอ้นี่ไรเฟิลจู่โจมเขาเนาะ ต้องเข้าใจด้วยนะครับถึงเห็นมันลั่นเร็วอย่างนี้ไม่ใช่นะมันเป็นไรเฟิลจู่โจม ขนาดเบา ประมาณนี้แล้วก็เสถียรภาพนะครับหมายถึงยิงยังไงยิงแบบ เสถียรน่ะความเสถียรภาพของมันนะครับ94แล้วก็วิ่ง36นะครับวิ่งก็ไม่ได้เร็วมากช้ามากนะผมพอดี เกราะ31นะนี่คือการเจาะก่อนเองระยะยิง90นะครับก็ระยะก็ ยังไม่ไกลมากนะครับแต่ก็ไกลอยู่พอสมควรเพราะมันเกือบ100นะครับแต่มันอัพไปได้อีกนะก็อย่าลืมนะพลังโจมตีฮีโร่ นะครับ58นะอัพได้มากกว่านี้อีกนะครับอัพไปถึงเวล9เลยนะครับสำหรับใครที่ แบบว่าเป็นสาย M4 อยู่แล้วเนี่ยก็รักลั่น M4 ก็จัดไปแล้วถ้าพูดถึง ปืนยิงไม่นิ่ง ยิงไม่ตรงในคลิปพี่เลยพี่สอนมายิงไม่เห็นจะเป็นอย่างนั้นเลย นะครับโทษผมไม่ได้นะครับต้องดูที่ พรสวรรค์นะครับ status ตัวละครนะครับ จะเห็นได้ว่าพลังโจมตีผมนะครับบวก10ทุกอย่างหน้านี้เต็ม ทุกอย่างความเร็วเป็นศูนย์นี่10ทุกอย่างวิ่งทุกอย่างนะ10ทุกอย่างเกาะทุกอย่างประมาณนั้น นะให้เรามาดูที่ ชำนาญเปิดนะครับ ปืนจู่โจมแม่นยำบวก10นะครับ นะมาดูไอ้เนี่ยไอ้ปืนจู่โจม M4A1 มันอยู่มันเป็นปืนไรเฟิลนะครับไรเฟิลจู่โจมนะครับก็เห็นไหมครับบวก10นะความแม่นยำบวก10นะครับประมาณนั้นเนาะแล้วก็การยิงแม่นยำเนี่ยบวก10ด้วยกัน ประมาณนั้นอันนี้ก็จะมีส่วนช่วยในการยิงนะผมเดี๋ยวเจอกันในเกม กลับมาอยู่กับ M4A1 นะครับผม Vision M4A1 นั่นเองนะครับเรียกง่ายๆนะครับมี scope ให้ด้วย นะครับ เรามาคลิกยิงแบบว่ายิงแบบกดค้างไปเลยนะครับโดยที่ ไม่ต้องปล่อยนะกดค้างไปเลยประมาณนั้นนะดูสเปคปืน นะครับสังเกตดูผมยืนเฉยๆนะเป้ามันสูมรวมมากนะครับ แต่มันไม่นิ่งอย่างที่คิดกันนะครับมันสั่นนะครับดูครับ นะครับเริ่มแรกนี่มันก็จะเริ่มทำการเขาเรียกว่าสะบัดขึ้นไปก่อนนะดีดหัวขึ้นไปก่อนประมาณเขาเรียกภาษาง่ายๆคือดีดหัว แล้วก็จะกลายเป็นกระจายอยู่ข้างด้านของข้างบนนะครับจะกระจายในส่วนของด้านบน นะครับก็จะมีภาพช้าให้ดูดังเมื่อกี้ นะแล้วเรามาดูแล้วเราก็มาดูในหมวดหมู่ของด้าน การซูมยิงเนี่ยเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมครับซูมเหมือนเดิมทุกอย่าง ประมาณนั้น แต่ผมไม่แน่ใจว่าซูมเนี่ยจะทำให้ปืนแรงกว่าหรือ ยังไงหรืออะไรไม่รู้นะครับเพราะว่าแต่ถ้าเราซูมเนี่ยปืนมันไม่นิ่งกว่าอยู่แล้วนะเป็นการซูมเพื่อให้เราเนี่ยเห็นศัตรูได้ชัดขึ้นประมาณนั้นสำหรับคนที่ สายตาเนี่ยเชี่ยมองไม่เห็นนะโทรศัพท์มันเล็กมากมองไม่เห็นซูมแม่งเลยยิงประมาณนั้นโอเค นะ โอเคครับ M4A1 เนี่ยสำหรับ M4 นะครับ ปืนนี้ยิง5นัดก็ได้นะยิง5นัด5นัดเป็นชุดๆอ่ะเป็นแบบค่อยๆต่อ5นัดอ่ะดูนะดูนะ เห็นปะเห็นปะ เห็นปะครับโอเคเดี๋ยว ปืนนี้ผมแนะนำให้ยิงทีละ5นัดนะใช่ไหมแล้วก็ ให้เล็งไประดับไอ้เนี่ยไอ้บล็อกเนี่ยไอ้ระหว่างต้นคอเลยยิงระหว่างต้นคอดูนะดู5นัดผมนะแล้วเล็งตรงสมมติตรงต้นคอ เห็นปะ คือมันจะเป็นระบบที่แบบว่าปืนมันจะเจาะมันแบบจะเป็นขั้นบันไดอ่ะแล้วมันไม่ได้ห่างกันมากครับมันเป็นแบบติดต่อกันเลย ไม่เลิกไงไม่เลิกไงมาทุกคลิปไม่เลิกไงเนี่ยประมาณนั้น แบบเมื่อกี้เลยนะครับคือมันจะหัวแตกง่ายมากปืนเนี้ยอย่างเช่นคุณหาที่เป็นจุดแบบว่า จุดอับอย่างเงี้ยจุดอับนะจุดอับเดี๋ยวดูจุดอับ สมมติว่ามันมีกล่องที่ ปืนผมเนี่ยมันปิดมันจะปิดเขาเรียกว่าไงวะ เขาเรียกว่าไงวะคุณสามารถดักยิงได้เลยดักยิงแบบว่าไงวะ หายากว่ะอันนี้แล้วกัน สมมติเห็นศัตรูระยะไกลใช่ไหมคุณก็ ค่อยๆค่อยๆตอดหัวได้เลยอ่ะค่อยๆค่อยๆตอดหัว มันไม่มีกล่องพอดีว่ะไหนมันสอนยากกล่องพอดีมันไม่มี ประมาณไหนวะ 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 มันยากมันสอนยากว่ะ สมมติประมาณนี้ประมาณนี้ เอ้ย ไหล เอ้ยไหล เอาเป็นว่ามันเป็นปืนที่ตอดหัวง่ายนะมันยิงหัวง่ายประมาณนั้นส่วนใหญ่เขาจะไม่เล่นยิงตัวกันปืนเนี้ยยิงหัวมากกว่า นะครับอันต่อไปนะผมจะแนะนำคือวิธีการยิงแบบว่า ทีละนัดเนี่ยแต่เจาะจงที่หัวนะครับเจาะจงที่หัวเพราะว่าปืนเนี้ยอย่าไปยิงตัวเลยนะเพราะว่า damage มันเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะฮะมัน23นะผมน้อยแต่มันเป็นไรเฟิลจู่โจมไงประเด็น นะครับเดี๋ยวดูนะครับมันเท่มากปืนนี้จะบอกนะเดี๋ยวดูนะ นะครับนี่คือเป็นการยิงกดคลิกย้ำๆนะครับนี่ครับจะเป็นการแบบให้กระสุนมันเกาะกลุ่มมากๆเลย นะประมาณนั้นนะแล้วเล็งไประดับหัว นะครับเล็งไประดับต้นคอประมาณแก้มหรือคางประมาณนั้นอ่ะจัดไปนะผมรับรองว่าหน้าบูแน่นอน นะครับโอเค ปืนนี้ปืนเล่นง่ายนะครับ ก็สำหรับปืนนี้เป็นปืนที่เล่นง่ายๆนะครับไม่ได้เล่นยากอะไรเลยนะครับแต่ถ้าบางคนเนี่ย เล่นแล้วหัวร้อนเนี่ยก็คือบางคนที่ยิงตัว ถ้ายิงตัวนะครับกระสุนมันจะเขาเรียกว่าหมดไวมากแล้วรู้สึกความรู้สึกอ่ะมันจะหมดไวมากเพราะว่ากระสุนมันให้มาน้อย นะครับ ประมาณนั้นนะแต่ก็ยิงตัวได้ไหมยิงตัวได้นะแต่ต้องใช้ใน ยามฉุกเฉินเท่านั้นนะเวลาเขาโดดมาแล้วเราไม่ทันตั้งตัวแล้วก็ยิงไปเถอะครับ เราใครจะมาบรรจงยิงหัวทุกนัดนะครับ แล้วแต่นะบางคนตั้งรอเขาเรียกว่าตั้งการ์ดรอไว้แล้วตั้งการ์ดรอยิงจะยิงหัวไปแล้วครับ เขาก็จะเล็งเป้าไว้ระดับหัวนะครับเนี่ยพอเดินไปเดินไปปุ๊บเขาก็จัดเป๊ะเป๊ะเลยนะประมาณนั้นนะเนี่ยตั้งปืนลากไว้หลังหัวแล้วครับแล้วก็โดดไปนะครับตั้งปืนไว้นะตั้งปืนไว้นะครับ ตั้งปืนไว้แล้วโดดไปพอเจอตัวเขาก็เริ่มยิงหัวนะประมาณนั้นโอเค แต่บางคนอาจตั้งการ์ดตั้งปืนให้มันเหนือหัวครับผมหรือเหนือหัวหรือประมาณ เขาเรียกว่าประมาณแก้มอะประมาณแก้มแล้วก็ยิงแม่ง ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ step นั่นแหละใช้ step นั้นที่ผมสอนไปนะสำหรับการกระโดดยิง กระโดดยิงกระโดดยิงทำยังไง ดูดีๆนะ มันจะมีช็อตกระโดดกระโดดไม่ติดอยู่นะ เห็นปะ มันจะแรงมันจะแรงอ่อนเห็นปะ เห็นปะ นะโดดยิงดูพี่โดดนะดูพี่โดดดีๆนะ 1 2 1 2 1 2 1เฮ้ย fuck ดูใหม่ดูใหม่นะ step โดดนะ1 2 1 2ให้ขาถึงพื้นแล้วให้ตัวละครเรามันเดินไป1ก้าวก่อนนะครับ1ก้าวทางไหนก็ได้นะครับดูนะ ไปถึงนี้ปุ๊บอยู่ตรงนี้แล้วก็ให้ตัวละครมันเดินประมาณนั้นนะแล้วโดดมาเห็นป่ะ เห็นป่ะ เห็นป่ะ แล้วมันจะโดดติดมันจะโดดเขาเรียกว่ามันจะพุ่งมันจะโดดติดทุกการกระโดดของเรา นะแต่ถ้าบางคนอย่างเงี้ยรีบโค่นเลยปับ ปับมันไปอยู่แค่นี้ไปแค่นี้ปึ๊บปึ๊บ ไปแบบ <laughs> นะ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะแต่มันก็จะไปอยู่แค่นี้แต่ถ้าบางคนเป็นนะก็แบบปึ๊บ ปึ๊บเห็นปะ เนี่ยมันจะติดเห็นปะ1 2 1เนี่ยปะ คือมันต้องให้ตัวละครเดินก่อนครับ1 2 1 2 1 2นะประมาณนั้น step นี้ไปฝึกกันด้วยนะ step กระโดดยิงนะเอากระโดดก่อนเลยนะแบบเมื่อกี้เลย คนที่กระโดดเนี่ยเขากระโดดเพื่อให้ศัตรูเนี่ย เรากระโดดเพื่อหลบกระสุนใส่ศัตรูนะครับ ในกรณีที่เราเห็นศัตรูเนี่ยเราโดดไปเราจะปะทะไงปั๊บ เดี๋ยวบางคนปะทะงี้นะบางคนเนี่ยปะทะอย่างนี้ เดี๋ยวปะทะเงี้ยเห็นป่ะบางคนปะทะงี้บางคนนะ อันนี้เป็น step ผมนะ step ผมก็คือเวลารู้ว่าศัตรูเนี่ยมาในข้างหน้าโดดไปปุ๊บ ลักกาที่หัวเดียวนะประมาณนั้นนั่นแหละไม่ได้ยากอะไร นะ กระโดดของผมกระโดดยิงผมเป็นอย่างนี้นะไม่ใช่กระโดดยิงผมกระโดดยิงผมไม่ใช่อย่างนี้นะครับ ทำได้เป็นบางปืนนะดูดีดูดีเอาใหม่ใหม่ ปาบปาเอ้ยเชี่ยไม่โดน โดนไม่ติด1 2 1 2 2ประมาณนั้น นะอันนี้มันจะเป็นการเปลืองกระสุนนะสัตว์ปะสัตว์ยิงกำแพงไปโดยเปล่าสิ้น เอ้ย สิ้นเชิงเอ้ยคุย ลิ้นพันสิ้นอยู่ได้ สิ้น เนี่ยครับผมจะเป็นการกระโดดเงี้ยโดดไปครับโดดไปตรงหน้าแล้วก็ยิงการแม่งประมาณนั้น โดดไปปุ๊บแล้วก็กาดปัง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 อ่ะยิงหัวนะประมาณนั้น แต่มันก็ดูขออนุญาตเปิดบอทนะครับ เฮ้ยคนเดียวพอ จะยิงหัวครับยิงหัวให้ดูรอบหนึ่ง นะใช้ scope ก็ใช้ได้นะครับแล้วแต่คน จริงๆ ถอยไปเพื่อน reload ถอยไปเพื่อน ประมาณนั้น ระเบิดใส่ไปหนึ่งที แฟลตอีกหนึ่งทีแฟลตไม่มีผลกับบอทนี่หว่า เขี้ยมงนั่งอีก หมอบลงปรับ แม็กเข้ามาใหม่ เห็นเขาไปยิงเรียบร้อยเพื่อนล้าเป็นหนึ่งตัวยิงเข้าไปหนึ่งทีประมาณนั้น โอเค เอาเป็นว่ารู้สำหรับการใช้งานนะครับสำหรับการบุก คือเวลาเรายิงเนี่ยยิงได้หนึ่งตัวสองตัวเงี้ยอีกตัวหนึ่งกำลัง respawn เนี่ยแล้วให้เรารีบวิ่งกลับแล้วก็ไป reload แม็กให้พร้อมก่อน แล้วก็เข้าพุ่งปะทะใหม่ประมาณนั้นนั่นก็เป็นเทคนิคหนึ่งเลย นะครับ ถ้าใจเราพร้อมเนี่ยกระสุนเราไม่พร้อมเนี่ยเปล่าประโยชน์นะผม ก็คือใจเราเนี่ยต้องพร้อมก่อนนะกระสุนเนี่ยปืนเราต้องพร้อมด้วยประมาณนั้นนะปืนนี้ก็เป็นปืนทางเลือกหนึ่งก็ควรเล่น นะครับผม ขอบคุณครับสำหรับที่รับชมคลิปนี้ นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยกด subscribe ผมก็ กดทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ กด subscribe แล้วเอ้ยกด subscribe แล้ว ไม่ต้องกดแล้วกดไลค์พอแล้วก็แชร์ ให้ clan คุณหรือเพื่อนคุณเนี่ยดูได้นะขอบคุณครับที่รับชมจนจบ นะครับ สำหรับนี้ฝันดีผ่านในฝันรักและ what the fuck you.